วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สนทนาธรรมที่โรงแรมโบบิน่า เมืองโครักปู
ย้อนไปถึงเมื่อตอนกลางวันเนี่ยนะคะที่เอาถามอาจารย์แล้วก็คุณธงชัยแนะนำมีข้อแนะนำอยู่สองข้อใช่ไหม บอกว่าต้องเรียนพระอภิธรรมใช่ไหมเพื่อที่จะเข้าใจการเจริญสติปัฏฐานได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือ ถ้าจำเป็นต้องท่องก็ควรจะท่องถ้าเผื่อจำไม่ได้ เราอยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึง
คือถ้าที่ผมอยู่ในวงการธรรมะเผยแพร่ธรรมะมานะครับ ผมเห็นว่าถ้าไม่ได้มีโอกาสศึกษาพระอภิธรรมนะฮะ การศึกษาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเข้าเข้าไปในคลาสหรือว่าเข้าไปในเรียนห้องเรียนที่ก็ท่องแล้วก็ต้องสอบ อภิธรรมตรีโทเอกอะไรนะ ไม่จำเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าขอให้ได้มีโอกาสอ่านตำรับตำราเท่าที่มีเนี่ยนะครับ ที่เป็นพระอภิธรรมนะฮะเช่นหนังสือปรมัตถธรรมสังเขปเล่มนั้นก็ มีปรมัตถธรรมที่ย่อๆนะฮะ โดยเฉพาะสำหรับผมนั้นเนี่ยปรมัตถธรรมที่เรียนนั้นผมซาบซึ้งจากคำบรรยายของท่านอาจารย์สุจินต์ที่บรรยายที่วัดสะเกษนะฮะ แต่ว่าก็ไม่หมดเพียงแต่จิตเจตสิกเท่านั้นนะครับ ส่วนปริเฉทอื่นๆนั้นก็ก็ยัง ไม่มีนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะสำคัญมากทีเดียวนะครับในปริเฉทแรกๆนี่คือจิตเจตสิกนี่นะครับ ก็มีความสำคัญมากทีเดียวนะ ผมว่าคำบรรยายนั้น ผมอ่านแล้วซาบซึ้งนะฮะแล้วก็ผมเคยซีร็อกซ์ให้กับคนอื่นนะครับแล้วก็เขาก็เข้าใจ นะฮะผมเห็นว่าเมื่อได้ศึกษานี้แล้วทำให้ฟังธรรมะเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะ แล้วก็ไม่ถึงกับต้องท่องนะครับผมคิดว่าพระอภิธรรมเนี่ยโอ้โหนี่ท่องยากโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ มากๆอย่างผมเนี่ย ท่องไม่ค่อยจำครับแต่อาศัยความเข้าใจฮะ ส่วนที่ไม่เข้าใจก็ผ่านไปนะฮะส่วนที่เข้าใจก็ค่อยๆเก็บไว้นะครับส่วนที่เข้าใจหมายความว่า เมื่อผ่านไปแล้วก็ฟังจากท่านอาจารย์อธิบายนะครับแล้วก็สังเกตในชีวิตประจำวันก็ทำให้มีความรู้เพิ่มขึ้น เช่นตัวอย่างเช่น โลภะเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนี่นะฮะ แล้วก็มีชื่ออะไรสารพัดเลยถ้าคนที่ไม่เคยเรียนพระอภิธรรมมาเลยนี่นะครับก็จะยากที่จะที่เข้าใจนะครับ แม้แต่เรียนมาแล้วก็ยังไม่เข้าใจเช่นตัวอโลภะนี่นะผมไม่ค่อยเข้าใจเลยครับนะฮะ แล้วก็ไม่เคยมีสติพิจารณาตัวอโลภะเจตสิกตัวนี้ด้วยนะฮะส่วนโทสะยังเข้าใจง่าย โทสะเหมือนกันครับถ้าเราไม่เรียนพระอภิธรรมนะครับ เราก็คิดว่ามันเป็นความโกรธความมาขุ่นเคืองที่มากๆอะไรเนี่ยแต่แท้ที่จริงแล้วมันอธิบายแม้กระทั่งหงุดหงิดนะครับไม่สบายใจอะไรทั้งหลายเนี่ยครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยกังวลนี่นะครับนี่เป็นโทสะทั้งสิ้นเลยนี่นะมันมาละเอียดละอออย่างนั้น เพราะฉะนั้นผู้ใดมีโอกาสเรียนก็เรียนซะแล้วก็ก็จะเข้าใจแต่ถ้าว่าไม่เรียนเลยนะครับท่านมาฟังท่านจะปฏิปต่อกันนานหน่อยเข้าใจแต่นานหน่อยครับกว่าจะได้ฟังอาจารย์บรรยายครบทุกองค์ธรรมนี่นะครับเข้าใจยากหน่อย จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณธนิต
ครับผมเองเรื่องนี้ <laughs> เรื่องนี้ก็จำได้เมื่อครั้งหนึ่งที่ไปที่บ้านอาจารย์นะ โดนคุณพรชัยถาม อวินิโพครูปมีอะไรบ้างคืออะไรบ้าง เชื่อไหมครับหนังสือเล่มสีเทานะผมอ่าน วันก่อนนี้พออ่านได้ไปใหม่ๆนี่ท่องได้จำได้นะครับรูปยี่แปดนี่ท่องได้ แล้วเสร็จแล้ววันนั้นเนี่ยไปจำไม่ได้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เปิดทบทวนแล้วก็จำได้แล้วเวลานี้จำไม่ได้แล้ว ผมก็มานึกถึงตัวผมเองว่า เรื่องของการศึกษาพระอภิธรรมเนี่ย ตอนนี้นี่หกสิบกว่าเข้ามาแล้วเนี่ย น่า คงจะไม่มีโอกาสแล้วครับชาตินี้ที่จะเข้าใจในเรื่องพระอภิธรรมก็เลยเอากันอย่างนี้ว่าตัวแรกก่อนว่าปรมัตถธรรมเนี่ยเอาละจิตเจตสิกรูปจิตคืออะไรจิตเป็นยังไงแล้วก็สังเกตว่าที่ความหมายของคำว่าจิตคือสภาพรู้ขณะนี้สภาพรู้กำลังปรากฏเห็นขณะนี้ก็เป็นสภาพรู้ได้ยินก็เป็นสภาพรู้ฟังอาจารย์อยู่ทุกวันทุกวันพอได้ยินท่านอาจารย์พูดว่า ขณะนี้สภาพธรรมะกำลังปรากฏ เพราะนั้นเสียงที่กำลังปรากฏเนี่ยรู้ผมก็เอาแค่นี้ชาตินี้เอาแค่นี้พอเอาว่ารู้ในขณะที่เกิดขึ้นเพราะนั้นพอพูดถึงนี้ผมคิดว่าชาตินี้ผมคงไปไม่ได้ไกลหรอกครับ
ผมกล่าวนี้ได้ไหมครับอาจารย์นะคือพระอภิธรรมที่ผมศรัทธาผมเลื่อมใสนะครับที่ศึกษานะครับ เพราะว่าพระพระอภิธรรมนั้นอธิบายนะครับธรรมชาติแต่ละตัวไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็พิจารณาในชีวิตประจำวันนี้ทำให้ซาบซึ้งนะครับเช่นสมมุติว่าความตระหนี่เนี่ยนะครับมัจฉริยะเนี่ยครับมีอาการปรากฏอย่างไรบ้างครับ มีอาการปรากฏคือว่า มีทรัพย์สินของเราเนี่ยนะครับทำให้เป็นอาการปรากฏที่มีการปกปิดนะฮะและผู้ที่มีมัจฉริยะมากๆนี่มีการปกปิดทรัพย์สมมติว่าเรามีเงินมีทองเนี่ยครับ เรา ไม่อยากให้ใครรู้ครับนะว่าเรามีมากเราพยายามที่จะปกปิดไม่ว่าเรามีน้อยนะครับนี่นี่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับหรือว่าอิจฉาหรือว่าอิจฉาคนอื่นเนี่ยนะครับก็มีทรัพย์สิน ชื่อเสียงผู้อื่นเนี่ยนะครับเป็นอารมณ์ทำให้เราเนี่ยเกิดอิจฉาเขานี่นะครับ ทำให้เราเนี่ยซาบซึ้งครับนะคนอื่นมีทรัพย์สินมากๆอะไรเนี่ยครับเนี่ยเป็นก่อให้เราเกิดอิจฉานะครับรู้ว่ามีลาภมียศมีชื่อมีเสียงเนี่ยผมว่านี่นี่เป็นเรื่องวิเศษที่เราควรจะศึกษาครับ